โอ้โห อันดับคนที่ขึ้นเนี่ย เก่งจริงๆเลย เราทำไม่เห็นเคยได้เลยอะ่ะ หืมเฮ้ยว่าแต่ชิชาไปไหนเนี่ย
มาแล้ว
ไหนล่ะ
มา
ไปไหนมา
ไปแข่งมาหนูติดอันดับที่สาม
เฮ้ยจริงเหรอ
ไปดูดิ
โอ๊ย
ดูดิ
อุ๊ยจริงด้วยชิชา เขาขึ้นเป็นตัวเลขให้เลย
หนูอยู่อันดับที่สามหนูกำลังไปแข่ง
โอ้ยเก่งจังเลยอะชา
ไปแล้ว ไปแล้วนะ
<laughs> ก็สวัสดีค่ะทุกคนนี้นะคะกลับมากับเราสองคนอีกแล้วในเกม พี เค
ไม่ได้เล่นนานมากเลย
เออก็ไม่เชิงว่าไม่ได้เล่นนานนะ แต่ว่า
ติดธุระ
ก็เล่นอยู่แหละ แต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาได้อัดเนาะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าตรงนี้ โอ้สระน้ำของฉันหายไปไหน ก็คือ พื้นที่ตรงนี้มาเขาเอาลานสเก็ตมาไว้แทนไงสระน้ำเขาก็เลยถูกปิดเอาไปไว้ตรงนู้นเลย ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าตอนนั้นที่เป็นสระน้ำอ่ะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ปิ้ง นี่ไงเนี่ยแหละ เป็นสระน้ำของ พี เค นะครับ แต่ตอนนี้เขาถูกย้ายไปไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวดาพาไปดู นู่นตรงนั้นน่ะ ถูกย้ายไปไว้ตรงนี้แทนนะจ๊ะ
มาหนึ่งขอไอก่อน
เดี๋ยวเราพาไปให้ดู ว้าว
ไอไอ
นี่อันเนี่ยเขาก็ย้ายมาไว้ตรงนี้แทนนะครับ วู้เป็นสระน้ำเลย
นี่ได้มาแข่งกัน
<laughs> ไหนๆชาก็ติดอันดับแล้ว พี่ขอติดอันดับบ้างละกันนะ เดี๋ยวเราไปแข่งกันเลย
ไป
เราต้องทำสถิติให้ได้ที่หนึ่งให้ได้เด้อ ยืม
ตก
<laughs> แล้วหลายคนนะคะ มักจะตกสนามตลอดเลย เพราะสนามเนี่ยมันเป็น มันไม่ใช่ทางใหญ่ๆเนาะ ทางแคบๆอ่ะ ไม่เห็นบ้านเราด้วยอ่ะ อ่ะลูกศรปักหมุดไว้ให้
ใช่หนูก็เห็น
บ้านของดาอัปเดตเป็น ไม่ได้อัปเดตหรอก เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า อุ้ย
เห็นบ้านหนูด้วย
ได้พี่เห็นบ้านตัวเอง ทางมันยาวๆเนาะ วู้ ชึบ ชึบ
แน่จริงตามหนูให้ทันสิ
โอเค เรียบร้อย ไหนดูสิเราจะตัด เอ้ย ไม่ใช่ติด <laughs> ไม่ใช่ตัด โอ้
เฮ้ยหนูทันสถิติใหม่
พูดมัวไปหมดแล้วเนี่ย เป็นลิ้นพัน เดี๋ยวรับเงินก่อนนะจ๊ะ
โอ้
ไหนดูซิว่าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่ อุ๊ย หน้าจอ ว้าว เราติดอันดับที่สอง
เฮ้ย
โอ้โห คนคนนี้ คนที่ได้ที่หนึ่งเขาทำเวลาได้แค่สี่สิบเก้าวิเอง เราจะต้องสู้นะชะ ไปอีกรอบไป
เล่นอันนี้กัน
เป็นอะไร
เล่นไปเล่นเล่นซ่อนแอบกัน
โอ้ย ซ่อนแอบอีกแล้วเหรอ ไม่เอาอ่ะ
หนูเจอกระดิ่งด้วย ไข่ ไข่อยู่ไหนอะตอนนั้นหนูยังเห็นอยู่เลย
โห ตอนนี้นะคะ คัพเค้กเรามีเยอะมากๆเลย ถ้าเราเก็บ
ครับ
ถ้าเราสะสมคัพเค้กได้เยอะนะคะ
ครับ
เราสามารถเอาไปแลกของพวกนี้เอาไปประดับบ้านได้เลยจ้า
ชิดา ชิดารู้ไหมว่าหนูมีคัพเค้กสามร้อย
โห เอามาซื้อเตียงได้เลยนะ ของดาวก็มีเตียงแล้วนะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มอัปเดตเกมเป็นด่านขนมหวานเนี่ย เออ นั่นแหละดาวก็ได้คัพเค้กมาสามร้อยคัพเค้กนะคะ ก็เอาไปซื้อเตียงแล้วแหละ ตอนนี้ก็เลยเก็บ เออ คัพเค้กกะว่าจะมาซื้อต้นไม้นะ ต้นไม้เอาไปประดับบ้าน ไม่ใช่ประดับข้างในบ้านนะ ประดับสวนอะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าดาจะซื้อเป็นนี้เลยอันนี้สวยมากๆเลยอะ แล้วเงิน เอ้ย ไม่ใช่เงิน <laughs> แล้วคัพเค้กก็จะเหลือแค่ยี่สิบ ชิชา เดี๋ยวพี่ขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
เออ <laughs>
ไปเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าอุด อ้าว โอ้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจัดบ้านกันเลยดีกว่า เข้าบ้านจ๋าจังเลยอ่ะ นี่บ้านของดาวก็เหมือนเดิมแหละนะ มีหมูเฝ้า หมูทอง <laughs> ข้างในก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็เป็นห้องสำหรับดูหนังแล้วก็ห้องสระน้ำเหมือนเดิมนะจ๊ะ
บลี
อะไรของฉันเนี่ย
บลี
ว้าวจุง
บลี
ป่ะเดี๋ยวเราเริ่มการจัดบ้านกันเลยดีกว่า
บลี ชีด้ามันไม่ใช่ไข่ทองเฮ้ยเราเจอกล่องสมบัติได้เพชรสองเพชร
จริงเหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า
เฮ้ยชีด้าห้าร้อยแล้วนะเค้กหนูอ่ะ
ว่าของที่เรามีอยู่เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกโต๊ะอะไรพวกนั้นแหละ เหมือนเหมือนเดิมเนาะ <gasps> เรามีเก้าอี้เป็นคัพเค้กด้วยทุกคน สวยมากๆเลย อันนี้ด้าไม่ได้ไปซื้อนะเนี่ย
เก็บคัพเค้กทองดีกว่า
ก็เป็นต้นของเล่นนะคะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นอันนั้นมันเป็นเค้กทองอันนี้เป็นคัพเค้ก
<laughs>
ทองโอ้โหพูดผิดอยู่เรื่อย
นี่ก็จะเป็นของของ pk xd นะจ๊ะ
ชุด
เอ้ย สิ่งที่เราได้มา อ๋อ อยู่ตรงนี้ เราก็ต้องออกมานอกบ้านเนี่ย ต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านเราก็จะเป็น ตอนนี้ของดาวก็จะเป็นสีเขียวอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกัน นี่จัดเป็นต้น
อย่าเพิ่งทับฉันเป็น
จัดเป็นต้นไม้สวยๆแบบนี้เลย สวยมาก
โอ้ไม่ได้ทับ
เป็นต้นไม้ขนมหวานเลย
โอ้เชียเกือบทับฉันแล้วนะฮะ
ถ้าใครที่เล่น pk xd แล้วอยากมาเจอที่บ้านดาเนี่ยก็
เฮ้ยหนูโดนทับ
อ่ะ โดนทำอะไร
โดนเค้กทับ
ก็ ถ้าทุกคนเห็นลายบ้านแบบนี้ประตูสีลุงๆแล้วก็บ้านสีออกแบบลายเมฆนะคะ ก็แปลว่าเป็นบ้านดา มีสระน้ำอยู่หน้าบ้านด้วยนะ เดี๋ยวดาจะบอกรหัสตัวก็แล้วกันนะ
รหัสหนูนั่นก็คือ
ดาเคยสอนแล้วว่าว่าวิธี
แปด
ดูรหัสตัวต้องทำยังไง
แปดสามแปดรหัสหนู
ของรหัสชิชาก็คือแปดสามแปดนะคะ ของดาก็จะเป็นแปดเก้าหกนี่เลย โอ้ใส่หูฟังน่ารักจังเลย
ยังขึ้นน้องยาก
ชุบ แต่ดาก็ไม่รู้นะว่าเขาจะสร้างตรงนี้มาเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เพราะว่าวิ่งขึ้นไปสุดแล้วเจออะไรรู้ไหม เจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน ทางขาดไปต่อไม่ได้ <laughs> อันนี้พูดจริงๆ เดี๋ยวพาวิ่งขึ้นไปดูเลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่
โอ้โห
ไม่
เนี่ยทางมันก็จะขาดอย่างนี้นิดนึงเนาะ
ไม่ ไม่
โอ้ นาตกจนได้ โอ้ย
อ้า
<laughs> เป็นอะไร
ตก
ชิชาตกอีกแล้ว
กำลังส เก็ตอยู่เลย
นี่ไงบ้านของชิชา ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ เกล็ดนางเงือก เป็นเกล็ดปลาสีฟ้า แล้วก็
เฮ้ย
เป็นหลังคาหัวใจ
เฮ้ยอย่าทับฉัน
บ้านหลายๆคนเวลาเข้ามาในเกมนะคะ ก็จะเป็นบ้านทรงแบบครึ่งวงกลมเนาะ แต่ถ้าใครที่มีเงินก็จะซื้อบ้านประมาณแบบดาได้นะ ไหน นู่นด้านบ้านได้บ้าน
ของเรามีสามพันกว่า
แต่ถ้าใครที่แบบเออมีเงินเยอะๆนั่นซื้อบ้านแบบนั้นอะไอ้ที่เป็นแบบขาแมงมุมอะเออฮะ
น้อยๆ
อันนี้คือบ้านราคาสี่หมื่นนะคะแพงมากๆเลยอะ แต่ถ้าในชีวิตจริงก็น่าจะไม่ค่อยแพงละ เมื่อไหร่จะถึงจุดสิ้นสุดเนี่ย นี่ไง
เอ๊ะ
นี่คือจุดสิ้นสุดของทาง แล้วพอกระโดดลงไปเอื้อ มันก็จะมาตรงนี้เหมือนเดิม มีคนชื่อโพลิสด้วย
โปรลิสเปนชั่น
สงสัย สงสัยเขาเป็นตำรวจปะเดี๋ยวเราพาไปที่ที่ดาไม่เคยพาไปดีกว่า วันนี้ไง วันนี้ก็จะมาใหม่นะคะ มีทัมเบอรีนให้ขึ้นไปนะสำหรับใครที่หา
เฮ้ยอย่าเพิ่งทับฉัน
สำหรับใครที่หาทางขึ้นไม่เจอก็จะขึ้นทัมเบอรีนแบบนี้เลยดึง
เฮ้ย เดี๋ยวโดนเลยฉันโดนทับ ตกเลยเนี่ย
ดึง
พี่ดา
ว้า
บันทับน้อยจนจริงจริง
อ้า อ้าว ขึ้นมาบนนี้เฉยเลยโอ้ย
เมียวเมียวเมียว
โห วิ่งเล่นไปก่อนก็ได้
เมียว
อ
เมียวเมียีวเมีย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 ว เดี๋ยว วันไหนไม่รู้อ่ะเราจะซื้อนกมา
นกอะไร
นกแก้ว
<laughs> โอ้ยเจ้าแมวน่าสงสาร มีใครทิ้งแกไว้ตรงนี้เนี่ย ดึง เราก็จะขึ้นทรัมโบลีนมาแบบนี้เลยนะครับ นี่พอขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีแบบทางขนมหวาน
เหมียว
แล้วก็ขึ้นทรัมโบลีนต่อ
เหมียว
โอ้โห
เหมียว
ดึง ดึง ก็จะเจออีกแล้วนะคะ ก็เก็บคัพเค้กไปด้วย เป็นไร
เป็นแมว
<laughs> เป็นแมว ดึงว้าย ไม่ <laughs> เวรกรรม โอ้ my god เฮ้ยได้ยังไม่เคยเข้าไปในร้านเกม เอ้ยไม่ใช่ร้านเกมนั้นสัตว์เลี้ยงเลยอะว่าเขามีอะไรอัปเดตบ้าง
โหไม่มีอะไรอัปเดตเลยแต่มีกระชาอัปเดตมีแมวเฮ้ยมีมีตัวใหม่เข้ามา
ไหน ไหนกาชา
มีตัวใหม่เข้ามาชิดา
ตัวอะไร
ไม่มันมีมันมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่
สัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่เหรอ ไหนดูซิ ตอนนี้สิ่งที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นน้องหมา
เฮ้ยตกเหวตายเลย
วัวแกะ เอ่อ
วัวหมาแกะตัวเลกังอยู่
หมูป่า หรือเปล่าไม่รู้
มูเลงยังยัง
ควาย <laughs> ได้มาทำไมไม่รู้
ยังยัง
แรคคูนนะคะ แล้วก็นี่เลย เจ้าเม่น
เล็กกังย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 ัง
โอ้ลืมไปว่ามีเจ้าปลาฉลามด้วยเนาะ
ปลาฉลามน่าสงสารที่สุดเฮ้ยไอตัวเนี้ยมันน่าสงสารมากเลยนะไอ อะไรอะไอเนี้ยอะ
ไอนิชาที่เรา
ไอเดซี่เด
เดซี่นั่นมันแมวชาไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วหนูก็ได้ลบมันทิ้ง แล้วหนูอยากได้นกมากกว่า
ใช่ตอนนี้นะคะ ชิชากับดาเนี่ยหลงในความน่ารักของนกมากเลยมันน่ารัก กะว่าเดือนกุมภาเนี่ยจะซื้อแหละ รอดูกันละกันเนาะ
เฮ้ยหนูได้อมยิ้ม
ชาได้อมยิ้มมา
เพชรห้าเพชรด้วย
นี่ก็คือภาพของแต่ละคนที่ได้สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวแล้วมีความสุข เฮ้ยปลาด้วย เขาขายปลาไหมเนี่ย
ไม่ปอ
โรบอทขายปลาไหมคะ
ไม่ใช่
โอ้ไม่ขายหรอกจ้า ปลาพวกนี้ราคาแพงจะตาย
ใช่แล้วกว่าฉันจะซื้อมาได้
โหก็ได้ค่ะพี่โรบอก
มันน่ารักงานหนาได้เลยเหรอไม่รักหนูบ้างเลยเหรอฮะ
วู้
บ้านหนูหนูได้ลบมา
แล้วใน pk xd นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อได้ด้วย เพียงแค่เพียงแค่กดไปที่ตัวของตัวเอง กดตรงรูปไม้แขวนเสื้อแล้วก็นี่เลยชุดที่เราบันทึกไว้ มีหลายชุดมากเลย ชุดนอน ชุดนางฟ้า ชุดไปเที่ยวชายหาด
พี่ดาดูสิบ้านหนูดิดู
อันนี้เป็นชุดที่ได้ใส่อยู่แล้ว
นาชิดาเนี่ย
ใส่ประจำ
เนี่ย
แล้วนี่ก็ใส่เพียงเล็กน้อย
พี่ดาดูสิบ้านหนูได้เปล่าเนี่ยเนี่ยชิดา
สีบ้านของทิชาก็จะเป็นสีออกครีมครีมเนาะ ข้างในบ้านนะ ชืบออกกันดีกว่า เนี่ยชาได้อมยิ้มแบบเนี้ย อุ้ยเป็นต้นไม้หน้าบ้านสวยจังเลย
ถ้าเป็นต้นไม้หน้าบ้านเหรอ
ได้
ต้นไม้
ฮู้
เป็นต้นไม้หน้าบ้านที่ไหน
ชึบชิง ชิง จะบอกว่าดาเคยทำสถิติได้ที่หนึ่งมาแล้วนะ แต่ว่าไม่ใช่ด่านนี้ <laughs> ชิง ว้าว โดดสูงมากเลย โอ้ my god เมื่อกี้อะไรอะโดดสูงเหลือเกิน ฟิง ฟิง เราจะต้องทำสถิติให้ได้ สี่สิบแปด หรือ สี่สิบเก้า ก็ได้ ว้าย เกือบตกสนามแล้ว ว้าย นี่ไง มันชอบเป็นอย่างเงี้ย มันชอบตกสนามเนี่ย ไม่อะ เดี๋ยวดาพาไปทำ quest ดีกว่า เฮ้ย ดายังไม่ได้พาทุกคนขึ้นไปบนนั้นเลย เพราะว่าตอนนั้นเราตก <laughs> ใช่ เราตก ไป เดี๋ยวเราพาขึ้นไปบนนั้นดีกว่า
โอ้ มา พาทุกคนมาดูบ้านหนูก่อนไม่ได้หรอ
ทางลัดจ้า ไปไม่ถึงอีก โอ้ เวรกรรม เออ
พี่ดาพี่ดามาให้ผู้ชมมาดูบ้านหนูก่อนได้ไหม
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวลาจะพาไปบ้านชิชาด้วยนะ
นี่นี่ เอามือบนหัวเล่นกิ้งเล่ง
เออ ที่ดาไม่ชอบคือตรงไหนรู้ไหมของด่านทางสเก็ตเนี่ย คือดาไม่ชอบตรงสีเขียวๆเนี่ยเลยที่มันตั้งๆเนี่ย เพราะว่าดาชอบไปติดตรงมุมมันอะ ไม่ชอบเลยอะไม่ชอบมากๆเลยอะแล้วก็อันนี้ด้วย คือเราไม่รู้ไงว่ามันจะลงมาตอนไหน โอ๊ย เดี๋ยวมันชอบเป็นอย่างเงี้ย วุ่น เอาเป็นว่าดาไม่ชอบทุกทางเลย <laughs> อยากให้มันเป็นทางตรงๆ แล้วก็เอามาวิ่งแข่งกันอะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยเราทำสถิติไม่เก่งเลยอะ แปดสิบบาทกับอีกยี่สิบ โอ้โห
พี่ดาหนูว่าหนูจะใส่ชุดธรรมดาแล้วนะ
อันนี้ก็คือของพวกของรางวัลต่างๆเนาะ
ร้อน แล้วหนูจะให้ดูเสื้อของ pk xd
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่เราได้ มีคุณโรบอกด้วย
พี่ดาให้ทุกคนดูเสื้อของ
Welcome
นี้หน่อย
ก็มาที่ลานสเก็ตดิ
แบบหนึ่งเด๋
เดี๋ยวดาพาไปที่หมู่บ้านดีกว่า บาย วู้ ไหน เออลืมบอกไปว่าพื้นตรงนี้ก็เปลี่ยนอ่ะเนี่ย
นี่ชิดา ชิดา
บ้านชายอยู่ไหน นี่ไงอยู่นี่เอ้ย ชาไม่ได้เปลี่ยนหลังคาใช่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยน
เคไป วู้
ลืมลืมถอดถุงมือ
นี่ อันนี้ก็คือหน้าตาของชิชา เปลี่ยนชุดแล้วดิ ชุดดำเลย โหโถส้วม
เดี๋ยวกดให้
สามารถกดได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกตู้เย็นแล้วก็
โต๊ะหนูลอย
มีเค้กด้วย
ชิดาโต๊ะหนูลอย
ฮะโต๊ะชาลอย อ๋อ
โต๊ะของแบบลอยมาดิ
ไหน อ่าใช่โต๊ะมันลอย โต๊ะลูกข่างเหรอเนี่ยลอยได้ มัน
ใช่
มันเหมือนลูกข่างเลยอะ
ชิดามาดูทีวีกัน ดูช่องดูช่องอะไรก็เรื่อง
อ่า ฮะ
ของเธอ
<laughs>
เนี่ยดูดิ นี่แหละหนูจะใส่ชุดเนี้ยไปเด็ก ไปดันเก็บทิ้ง
ก็คือตรงเนี้ยก็ไม่มีอะไรนะข้างในเนี้ย
เฮ้ยไป
ก็จะเป็นจุดชมวิวอย่างเดียวเนาะ
ชิดาไปซ่อนแอบบนนั้นกับหนูไหม
อ๋อได้ไอ้บนที่พี่จะขึ้นไป
ชิดาหนู ชิดาตอนนั้นหนูได้ทีมของขวัญใช่ปะหนูได้เพชรสองเพชร หนูเจอ
อุ้ยบ้านคนนี้เขาทำสวยนะเนี่ย ทำลายสวยมากเลยกดไลค์ให้
กดไลค์ให้ด้วย เฮ้ยกดไลค์กันมาขึ้นกัน
ดึงวู้ ทัมโบลีนเป็นทัมโบลีนที่สนุกที่สุดในโลก ว้าย
อะไรอีก
ตกอีกแล้วโอ้
โอ้ยตกอีกแล้วเหรอ
ตกมาบนลานสเก็ตเนี่ย ฮะ
ไม่เก่งเลยไม่เก่งเลย
เอาแล้วใครอะที่ตกลานสเก็ตเหมือนพี่เนี่ยฮะ
เออเออเออ พี่ดาแล้วดูหนู
ดึง ว้าว
พี่ดาหนูน่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิ
ฮะมีแมสกับไม่ใช่กากบาทดิเออ อ้า
ตกลานสเก็ต
ตกลานสเก็ต
เอ้
โอ้ยกลับหมู่บ้านอีก
ย ฮะ
ได้กลับหมู่บ้านอีกแล้ว
ที่เราก็กดไปที่เมืองดิ
ต้นไม้เราน่ากินอะ เหมือนมาร์ชเมลโล่เลยอะอย่าง
กินดิ กินดิฮะ
กินไม่ได้อะ
ที่ได้เร็วๆไปต่อ
แต่เราหาอะไรกินนิดนึงเนาะหิวแล้ว
อยู่แล้วเหรอ
ไปกินเป็นไอศกรีมละกันนะ
หนูว่าหนูจะอุ๊ยหนูมีเค้กเอาไว้กินด้วย อ๋อเป็นอมยิ้มชิดามันเป็นอมยิ้มให้หนูกินเนี่ยชิดา
โอ๊ย เดี๋ยวดาขออนุญาตลดเสียงแล้ว
ชิดา
เพิ่มเสียงนิดนึงนะ
ชิดาดูอมยิ้มดิมากินอมยิ้มกับหนูไหม ชิดาอยากเห็นอมยิ้ม
นี่ดามี ดาจะบอกว่าดามีเครื่องดนตรีด้วยนะแต่ถ้า
ชิดามาถ่ายรูปกับ อมยิ้มหนูหน่อย อยาก
แต่ไม่รู้ว่าในเครื่องที่ดาอัดเสียงเนี่ยมันจะได้ยินหรือเปล่าเนาะ
เฮ้ยชิดามันมีสติกเกอร์ใหม่ด้วย
จะบอกว่าเครื่องดนตรีแต่ละเครื่องเนี่ยก็มีเสียงที่ไพเราะเหมือนกันเนาะ
พี่ได้มานี่หนูหน่อย
ไปไหนอีก
มาถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปที่ไหนอะ
ถ่ายรูปต้องอมยิ้มเนี่ยหนูมีอมยิ้มไว้กินด้วย
ดึง
เนี่ยเสียดู
อ้ายตกลานสเก็ตอีกแล้วเนี่ยโอ้ย
เร็วๆ
ชีวิตจะเป็นบ้าตาย เออ โอ้ my god แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ขึ้นไปเนี่ย ว้าว โอ้ ขึ้นไปขึ้นไปว้ายนั่นตกลานสเก็ตอีกเอ้ยชีวิต ช้าช้าขึ้นไปได้หรือยัง
ขึ้นไปไหน ขึ้นไปได้แล้ว
โอ้ my god กระตุกนิดนึงอ่ะมันกระตุกอีกแล้ว
กระตุกอีกแล้วเหรอ
ใช่ ยิ่งถ้าเป็นตรงเนี้ยผมยิ่งเสียวเลยอะ อ๋อเฮ้ยขึ้นมาได้สักที ทัมเบลิน
หนูแอบก่อนเลย
อันสุดท้ายแล้ว โอ้อ้า
อะไรอีกนะคะ
ตกกันสิอ๋อ อันนี้เขาจะเป็นพวกคนที่ขายของเนาะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ไปเนี่ยเออ Oh my
หนูแอบพร้อมกับอมยิ้มน่ากิน
god งั้นสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราสองคนนะคะบ๊ายบาย
บายบาย